สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องลูกตาลจะมารีวิวรถเจ้าตัว XLT นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องตาลจะพาชมเลยค่ะ จะตัดมาที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเราไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงก่อนนะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงจะเป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ มีรูปม้านะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ คงเอกลักษณ์ของ Ford ก็คือว่าดุดันนะคะ ตัดลงมาที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้า FORD จะเป็นตัวหนังสือนะคะ สีแดงตัดดำนะคะ กระจังหน้าดำด้านค่ะลูกค้าค่ะ แล้วตัดมาที่ไฟตัว C นะคะ ของตัวเออชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เขาจะมีไฟลูกเล่นที่ไฟตัว C นะคะ ลูกค้าค่ะ ลืมเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ติดคำว่า Ranger ค่ะลูกค้า ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วดำด้านค่ะ มีหมุดนะคะ เพิ่มความดุดันนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ล้อนะคะ ล้อจะเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม ค่ะ เพิ่มเพิ่มความออฟโรดแล้วก็แม็กลาย ตามที่ลูกค้าได้เลือกได้ได้เลยนะคะ ถัดมาที่ตรงนี้ค่ะ ครอบฝาถังไอ้ครอบแก้มข้างค่ะลูกค้า ตัดมาที่ด้านข้างนะคะ จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ค่ะ คิ้วกันศาสตร์ก็จะมี roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้จะเป็นน้องตาลติดให้นะคะ roll bar นี้ใช้งานไม่ได้จริงนะคะ เพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ ท่านใดจะไปโยกหรือไปโหนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ถัดมาที่เบ้ารองมือจับค่ะ เจ้าตัว XLT ตัวนี้จะมาด้วยตามเออจะมาที่บันไดข้าง บันไดข้างเนี่ยมามาให้อยู่แล้วนะคะ เพื่อเวลาขึ้นรถเนี่ยสบายมากเลยมีบันไดเหยียบขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็คำสติกเกอร์ Ranger นะคะ สาดโคน แล้วก็มาถึงด้านหลังนะคะ roll bar เหล็ก Outlander ใช้งานได้จริงนะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะคำว่า Ranger สวยงามค่ะ คิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นข้อไฟท้ายนะคะคำว่า Ranger ค่ะ น้องตาลใส่เอ่อ liner ด้วยนะคะ เวลาวางของหรือใช้ของค่ะ จะได้ไม่ขูดกับสีตัวรถนะคะ ลูกค้า ถัดมาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นดาบท้ายค่ะคำว่า Ranger นะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนเหล็ก Outlander นะคะ มีหมุดพร้อมพร้อมลากนะคะ เวลาลูกค้าจะลากจูงรถเป็น ลากจูงรถหรือว่าลากเรือก็ได้นะคะ แล้วน้องตาลเพิ่มให้อีกนิดนึงค่ะ เป็นเซ็นเซอร์หลัง เซ็นเซอร์หลังเนี่ย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการถอยหลังค่ะ น้องตาลจะติดเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาที่ข้อไฟท้ายเหมือนกันค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ออกรถแบบได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ได้ทั้ง roll bar หลังกันชนท้ายนะคะ ชุดแต่งชุดแต่งครบเซตแบบนี้เลยค่ะ ติดต่อน้องตาลได้ที่นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เก้า หนึ่งหกเก้าแปด ค่ะ ค่ะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่งตามรูปแบบโปรโมชั่นที่น้องตาลได้เล่าไปในคลิปตอนต้นนะคะ จะอยู่ที่ราคา ออกรถเพียงนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้แต่งแบบนี้นะคะ เอ่อโทรมาหาน้องตาลได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เก้า หนึ่งหกเก้าแปด นะคะ หรือว่ากด แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ น้องตาลทิ้ง ไอ ดี ไลน์ มาให้แล้วนะคะ ลูกค้า แต่งแบบนี้ใช้เพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ น้องตาลจะเป็นรีวิวรุ่นอะไร ฝากติดตามช่องน้องลูกตาลด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ พบกันพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อืม